ปลื้ม สุรบถหลีกภัยหวนกลับทำงานเบื้องหลังแฟนๆเรียกร้อง VeRzo บอกยินดีร่วมงานทับทิมรับมีแต่ความหวังดีให้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมส้มซ่าคุยข่าวบันเทิงรายงานตัวอีกแล้วค่ะ นานๆทีจะได้เจอตัวพิธีกรหนุ่มปลื้ม สุรบถหลีกภัยที่ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวทำเอาช็อกกันทั้งวงการรักร้าวเตียงหักกับอดีตภรรยาสาวทับทิมมัลลิกา และดูเหมือนว่าหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าตัวจะห่างหายจากงานทางหน้าจอไปได้สักพักหนึ่งล่าสุดส้มซ่ามีโอกาสเจอตัวหนุ่มปลื้มมาร่วมงานแถลงข่าววิ่งเงียบมาราธอนเฉลิมพระเกียรติเจ้าตัวก็ออกมาอัปเดตข่าวคราวให้ฟังค่ะว่าตอนนี้เริ่มหวนกลับมาทำงานเบื้องหลังแล้วก็กำลังรวบรวมทีมที่น่าสนใจมาสร้างสรรค์ผลงานค่ะยืนยันว่ายังไม่ทิ้งรายการ VeRzo ค่ะหลังจากกลับมาลงรายการใหม่ๆมากขึ้นเนี่ยกระแสตอบรับจากแฟนคลับเนี่ยก็ค่อนข้างดีนักข่าวก็เลยถามต่อไปว่าถ้ากลับมาร่วมงานกับสาวทับทิมอีกเนี่ยจะร่วมงานกันได้ไหมเจ้าตัวบอกว่าสามารถร่วมงานกันได้ค่ะถ้ามีโอกาสรับว่าหลังจากเลิกลากันแล้วเนี่ยก็มีพูดคุยกันบ้างส่วนใหญ่จะถามไถ่ถึงเรื่องสุนัขที่เคยเลี้ยงไว้กันมากกว่าสถานะจะเรียกพี่น้องได้เต็มปากไหมเนี่ยไม่ขอพูดค่ะรู้แค่ว่าตัวเองเนี่ยมีแต่ความหวังดีให้ฝ่ายหญิงอย่างเต็มเปี่ยมเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากหนุ่มปลื้ม สุรบถพูดถึงประเด็นในเรื่องนี้กันเลยค่ะ
ตอนนี้ครับตอนนี้ก็ยังทำตัวบริษัท VeRzo Production เหมือนเดิมครับตอนนี้เราก็รับผลิตตัวโฆษณาไวรัลแล้วก็โฆษณา TVC รวมถึงตัวผลิตรายการครับผมก็ตอนนี้ก็ กลับมาทำเหมือนเดิมครับผมฮะตอนนี้ก็ยังทำอยู่แล้วก็กำลังรวมทีมที่น่าสนใจมาช่วยเพื่อสร้างสรรค์ผลงานต่อไปครับผมจริงๆทำธุรกิจอยู่หลายประเภท แต่ว่าตัว VeRzo เนี่ยก็เป็นงานที่ค่อนข้างรักแล้วก็สนใจก็คงคิดว่าก็คงจะทำต่อไปเรื่อยๆครับผม
Feedback กระแสตอบรับ
ก็ดีครับผมก็ยังมีกลุ่มแฟนคลับที่ดีใจที่หลังจากผมพักไปแล้วก็ไปนั่งคิดงานอะไรเงี้ยก็พอเรากลับมาลงรายการใหม่ๆปุ๊บเขาก็ดีใจมากที่แบบเรากลับมาทำนู่นนี่นั่นนู่นก็มีกลุ่มคนที่ติดตามอยู่เหมือนเดิม ทุกๆคนก็มีเส้นทางของตัวเองครับที่เขาเลือกเดินหรือว่าที่เขาเลือกที่จะทำเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงยังไงผมก็ต้องให้เกียรติการตัดสินใจของเพื่อนๆผมก่อนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีคนที่เป็นแฟนคลับผมที่เข้าใจผมก็ต้องกราบขอบพระคุณจริงๆฮะส่วนท่านไหนที่อาจจะชอบในรูปแบบของเมื่อก่อนจริง ๆ หรือว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ยอันนั้นผมก็เคารพในการตัดสินใจของท่านเหมือนกันฮะซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ได้อะไรมากครับก็คือผมเชื่อมั่นหลักการที่ว่าผมทำงานของผมทำชีวิตของผมให้มันดีที่สุด คือเราทำตัวเราให้มันดีที่สุดก่อนครับบางทีบางคนก็คุยอัปเดตครับ มีงานบางชิ้นมาที่เป็นงานที่เขาเป็น ด้านถนัดของเขาอะครับผมก็ติดต่อไปว่าคุณมาช่วยทำอันนี้นี้นะได้ไหมนู่นนี่นั่นนู่นก็มีคุย โอ้คุยได้ครับคุยได้ครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าทางเขามีอะไรมาเขาก็ติดต่อมาเหมือนกันนะซึ่งจริงๆแล้วผมว่าจริง คนอาจจะไปคิดว่ามันรุนแรงมากมากจริงๆแต่จริงๆแล้วไม่อะครับมันเป็นเหมือนอย่างที่ผมบอกว่าเราต่างคนต่างก็แยกย้ายกันไปทำสิ่งที่เราชอบเราถนัดมากกว่าช่วงหลังไม่ค่อยได้คุยครับเพราะว่าด้วยความที่ตัวผมก็ตอนนี้ก็งานก็ล้นมือเหมือนกันแล้วตัวเขาก็งานล้นมือเหมือนกันก็เลยไม่ได้คุยกันครับใช่ครับถ้าเกิดคุยกันถ้าเกิดคุยอ๋อก็มีคุยกันนิดหน่อยครับมีคุยกันเรื่องหมา <laughs> ครับผมมีคุยกันเรื่องว่าไอ้เจ้าเด็กเป็นไงบ้าง <laughs> อะไรเงี้ยก็นิดก็มีบ้างครับแต่ว่าก็คือก็ไม่ได้คุยกันแบบว่าคุยกันทุกวันหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าต่างคนต่างก็ผมเชื่อว่าเขาก็ยุ่งมากเหมือนกัน ถ้ามีโอกาสครับ ถ้ามีโอกาสร่วมงานกัน ก็ยินดีครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรือว่าแบบถึงขั้นแบบว่ามองหน้าเขาไม่ติดหรืออะไรก็ไม่ครับก็คือว่าถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้เจอเขาหรือว่ามีโอกาสได้ทำงานกันก็ยินดีครับยินดีก็มีการคุยปรับความเข้าใจกัน ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ผมคิดว่าตอนนี้ต่างคนต่างเราก็เป็นมืออาชีพอะครับ ก็คือจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าจะเจอกันหรืออะไรเนี่ยผมว่าไม่น่าใช่ปัญหาอะไร จะพี่น้องหรือจะเพื่อนหรือจะอะไรก็ตามแต่ครับส่วนตัวผม หวังดีฮะ ส่วนตัวผมมีแต่ความหวังดีให้เขาเสมอ ยังไงยังไงอันนี้ผมมั่นใจ เป็นใจจริงๆเนื้อแท้ๆเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกมั่นใจตัวเองจริงๆว่า หวังดี ทุกอย่างหวังดีกับเขาเสมอ ครับผม ได้ครับขอบคุณครับ
เอาเป็นว่าหนุ่มปลื้มของเราเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมว่าตอนนี้หวนกลับมาทำงานเบื้องหลังทำรายการให้แฟนๆที่หายคิดถึงเนี่ยได้ชมกันแล้วค่ะส่วนความสัมพันธ์กับสาวทับทิมหลังจากเลิกลากันไปเนี่ยก็มีคุยกันบ้างตามปกติค่ะนับว่ามีแต่ความหวังดีให้กันค่ะ